ต่อไปครับนี่ครับ หมายเลข 88 KAWABATA ได้ทูดิฟเจอกับเสกโอไดดริฟทีมจากเชียงใหม่ครับ
แม่ KAWABATA นั้นตอนนี้เครื่องยนต์มีปัญหาอยู่ครับ แรงดัน oil temp ไอ oil press แรงดันน้ำมันเครื่องตก
ครับ
ตอนนี้ล็อกรอบไปที่ 6,000 รอบครับ
โอ้โห ก็เรียกว่าไปนิ่มๆ
ก็ยังมีเสี่ยงอ่ะก็เสี่ยงว่าพังอ่ะแต่ได้แข่ง
ใช่ครับ
ถ้าเปิดรอบกว่ารอบมากกว่านี้นี่ชาร์ปละลายแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะแรงดันน้ำมันเครื่องไม่สู้แล้วครับเฮ้ยน้องมีอะไรเกาะแก้มอยู่คะ
<laughs>
อ๋อไฟ
KAWABATA นำครับ เสกตาม มาดูกันเลยครับเสก up level ในวันนี้หรือเปล่า
KAWABATA ลอยมาก่อนครับ โอ้ย
เอา
โอ้ย
อะไรเสกเสกเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เสกบอกผมมีอยู่ 8,500 KAWABATA มีอยู่ 6,000 ครับ
เหนือ
6,000 รอบกับ 8,500 รอบครับ ตอนนี้ KAWABATA โดนเสกไล่แล้ว โอ้ย แล้วลอยมาตรงนี้จะเป็นการได้เปรียบของเสกเลยครับ เสกจะเข้าแทงได้ครับ โอ้ เอาแล้วสิ เอาแล้วแม่ต้องบอกว่า KAWABATA ซังเนี่ยมาแข่งD1 Grand Prix Thailand นี่เจอปัญหาตลอดนะครับ
ใช่ครับ
ปีนี้เอาคันใหม่มานะครับ เอารถจากป๊อปจากพัดมาครับ
เป็นรถที่ได้มาจากญี่ปุ่นครับ เป็น Supra เครื่อง R35
จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีสติ๊กเกอร์เนี่ยมันคือ full carbon ทั้งคันนะ แล้วก็เครื่อง R35
ครับผม
twin turbo
twin turbo แต่ว่ารถเพิ่งทำเสร็จครับ ก็เลยยังไม่ลงตัว 100%เท่าไหร่ครับ KAWABATA บอกมีเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้น
นี่
แต่อย่างที่บอกรอบเครื่องไม่สูงเท่าไหร่ครับ เสกก็สามารถที่จะตามประกบได้
แต่เดี๋ยวดูเพราะว่าถ้าจวนตัวนะ ถ้าแม่แต่ว่าคนจูนกล่องเขาล็อกกล่องไว้แล้วครับ
ครับผม
ไม่งั้นแหลกทั้งตัวแน่นอนครับ
โอ้โห แต่ว่าเสกถือว่าทำได้ดีครับใน run แรก ใน run ที่ 2 นี่เสกต้องหนีให้สุดตัว อย่าให้ KAWABATA เข้ามาประกบได้ เพราะว่าถ้าเสกรู้อยู่แล้วว่า KAWABATA ล็อกรอบไว้ไม่สูงเท่าไหร่ครับ เสกสามารถที่จะเร่งหนี KAWABATA ได้ครับ
ในแต่ละ run ครับเราจะมีเวลาให้ 2 นาทีครับในการ cool down รถกับเช็คลมยางครับห้ามทำอย่างอื่น
ครับ
1 นาทีครับจะมีเวลาให้ 1 นาทีครับให้ cool down engine ครับเพราะว่าบ้านเราเมืองเรามันร้อนจริงๆ
ครับผม
แล้วลายสนามยาวเหลือเกินครับ วิ่ง run หนึ่งนี่110ไม่ใช่หม้อน้ำนะน้ำมันเครื่อง ถ้าน้ำมันเครื่อง110แสดงว่าน้ำหม้อน้ำนี่ไปไกลแล้วครับ
แล้วก็วิ่ง2รอบนี่ต้องเปลี่ยนยางหลังแล้วฮะ
ครับหมดแล้วนี่ครับ full carbon นะครับเห็นแบบนี้เนี่ย เครื่อง R35 twin turbo
ใครสนใจบอกนะครับขายนะฮะคันนี้
จริงเหรอเดี๋ยวก่อนเขาเพิ่งซื้อมา
ขายครับ
ขายแล้วเหรอ
ขายครับ
คาวาบาดาซัง ไดจูบุนะ
เรียกได้ว่าให้ Kawabata เซ็นที่รถเลยก็ได้ครับ
พี่เสกครับนี่ตอนนี้เขาบอกว่าข้าวซอยกับข้าวซูชิเจอกันครับ
<laughs>
หลานที่2ครับเสกนำบ้าง
เชียงใหม่คนไทยเชียร์เสกหน่อยผู้นำครับตอนนี้
โอ้ย เสกต้องอย่าจุ่มหมดครับถ้าจุ่มหมดมันจะฟรีทิ้ง Kawabata เดินแค่กำลังดีครับแล้วเริ่มเก็บระยะเข้ามาแล้ว
โอ้โหดูปรมาจารย์ Kawabata ครับ
โอ้ นี่ฮะเอาแค่ speed ครับไม่เอาควันครับ Kawabata แล้วเหน็บข้างมาตลอดเลยเสก โอ้ย สมราคาครับ สมราคาครับนี่ไม่ต้องพูดเลยครับคนดูตบมือกันเองเลยครับ
เรียกได้ว่าเสกอาจต้องยอมฮะ
โอ้
แต่ต้องมารอดูกรรมการครับ ด้วยที่ อย่างที่บอกครับรถไม่ได้ 100% ครับสำหรับ Kawabata แต่ว่าด้วย ประสบการณ์ของเขาครับเขาสามารถที่จะควบคุมรถที่จะให้ไปตามที่เขาต้องการได้เช่นกันครับก็อย่างที่คุณโอ๊ตบอกครับควันไม่เยอะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าใช้รอบเครื่องในการที่จะตามให้เร็วที่สุดครับ เอากริปอย่างเดียวครับไม่ใช่ว่ากดปั่นทิ้งครับ
แล้วดูการอ่านอาการและก็การ control รถครับ
ครับ
เสกนั้นก็ level up แล้วเหมือนกันครับ
ครับผม
มาเจอกับ Kawabata อย่างนี้ยิ่งจะต้อง level up ขึ้นอีกครับเขาจะต้องเรียนรู้แล้วว่าต้องใช้คันเร่งยังไง
และด้วยนี่ไม่ใช่ว่าง่ายๆจะมาเจอกับ Kawabata ครับ
คามิโมโตะซังบอกว่า Kawabata ครับอุเอโนะ Kawabata และโนบุระเคนบอกว่า Kawabata ครับแม่ Kawabata เข้าสู่รอบ8คันสุดท้ายครับขึ้นไปเจอกับเกียกโอเวอร์ได
Kawabata advance to the top 8 versus Giek from Overdrive.